สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาประกาศผลกิจกรรม Lucky Number กันนะคะ ก็สำหรับรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย จะเป็นตั้ง Lucky Number นะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะจับเป็นตัวนี้ไปเนาะก็แล้วก็สำหรับใครไม่ต้องเสียใจนะคะสำหรับ Lucky Number ที่ได้ไปตั้งตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยนะคะ ก็จะจับเป็นตัวนี้เนาะเป็นหัวม่วงตัวนี้นะคะ ในรอบถัดไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาแจกรอบนี้ก่อนนะคะ จะเป็นตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเริ่ม random กันเลยนะคะไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าเมมน้อยมาก เราจะใช้แอปนี้นะคะ เป็นการสุ่มนะคะ ก็นี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม random กันเลยนะคะ กดทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง เอ้ย สิบ ครั้งพอเนาะ สิบ ครั้งพอเดี๋ยวเมมเต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ใครได้ ก็ได้แก่นะคะ Lucky Number หมายเลข สิบแปด นะคะ ก็มารายงานตัวด้วยนะคะ รายงานตัวด้วยนะคะ Lucky Number หมายเลขที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็สำหรับ Lucky Number รางวัลต่อไปตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ในรอบถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็น ไอ ดี Line นะคะ คำว่า ไอ ดี ไม่ต้องเขียนนะ พิมพ์ไปว่า บี ยู เอ นะคะ นี่นะ แป๊บนึงนะ นี่นะ พิมพ์ไปว่า บี ยู เอ สองแปดสี่เจ็ด นะคะ สองแปดสี่เจ็ด ตอนนี้นะคะ รายงานตัวนะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้ตอนเย็นเนาะ ก็ บี ยู เอ นะคะ พิมพ์ไปว่า บี ยู เอ สองแปดสี่เจ็ด นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย รอรอบหน้าเลยนะคะทุกคน